สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านคนมือบอนครับ วันนี้ อี พี ที่สามสิบครับ เดินทางมาไกลพอสมควรสำหรับช่องบ้านคนมือบอนเนาะ วันนี้จะมาแนะนำเจ้าต้นนี้เลยครับ กวักมรกตครับ กวักมรกตเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดครับที่อยากแนะนำให้ทุกท่าน ได้ปลูกติดบ้านกันมี คุณสมบัติมีประโยชน์มากมายครับ ถ้า ทุกท่านเคยเห็นตามร้านค้า หรือร้านอาหาร จะมีกวักมรกตปลูกอยู่ในกระถางครับอยู่ในร้านเลยและจะมีธูป ก้านธูปก็ดี จะปักอยู่ในกระถาง เป็นความเชื่อของเขาครับ คือกวักมรกตจะช่วยเรียกลูกค้าช่วยดลบันดาลให้เขา ค้าขายดี เรามาทำความรู้จักกวักมรกตกันก่อนครับ กวักมรกตเป็นไม้ที่ นิยมปลูกในร่ม ในบ้าน ในคอนโด เพราะเขาเป็นไม้ที่ ไม่ค่อยชอบแสงแดดมากเท่าไหร่ ลมลำไรได้ ก็พอครับไม่ต้องออกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นไม้ที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้สักเท่าไหร่ครับ อาจจะออกจากบ้านเช้า กลับเข้าบ้านดึกไม่มีเวลารดน้ำเขานานๆทีมีเวลาเหมาะครับ เจ้าต้นนี้ ฝากเทวดาเลี้ยงได้อีกหนึ่งต้น เป็นไม้ที่ ผู้คนนิยมปลูกไว้ในบ้าน แต่กระถางเล็กๆปลูกไว้ในห้องนอน เพราะเขาช่วยดูดสารพิษ ฟอกอากาศ และข้อสำคัญเลยคือ เขา สามารถคายออกซิเจนในเวลากลางคืนได้ ช่วงเวลาเรานอนครับเขาจะช่วยคายออกซิเจนออกมา ให้เราเนาะ กวักมรกตครับ ด้านความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ กวักมรกตมีความเชื่อกันว่าจะช่วย กวักเงินกวักทอง เข้าบ้าน ตามชื่อของเขากวักมรกต มีความเชื่อกันว่าครับมีความเชื่อกันว่า เมื่อใบเขาออกมาสิบเก้าใบ หรือ ยี่สิบเอ็ดใบ ผู้ปลูกหรือคนปลูกจะมีโชคมีลาภ ดอกด้วยครับ ถ้าออกดอกเมื่อไหร่เขาว่าคนปลูกจะมีโชคมีลาภแน่นอน ตามความเชื่อนะครับอันนี้เน้นย้ำก่อนตามความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ กวักมรกต เป็นไม้ที่อยากแนะนำอีกหนึ่งตัวครับ ราคาถูก และ สวย ใบ เขียวเงาเห็นไหมครับ มีใบขึ้นมาออกออกมาได้นานแล้วนะก็ยังเขียวเงาอยู่ ลักษณะสวยมากครับหน่อยเดี๋ยวผมนับใบนี้สิมีใบเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดใบ ก็แสดงว่าผมยังไม่มีโชคกันสิ <laughs> โอเคครับวันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางเขาด้วยเขาอยู่ผมชำไว้ในรังโฟมเนาะจะไม่สวยผมจะว่าจะเข้าในบ้านเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนกระถางเขานิดนึงครับโอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมดินสักครู่ครับ นะครับผมเตรียมดินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางเขาเลย ขั้นตอนแรกผมก็จะ เอาออกมาเหมือนเดิมครับ ดูรากเขา ดินเขาแน่นเนาะ เดี๋ยว อืมนี่เลยครับ เห็นไหมสวยไหม สวยนะครับกวักมรกต ก็เดี๋ยวจะแต่งใบเขาหน่อย ใบเขาไม่สวยก็ออกเลย ตื่นเช้ามามีเวลาดูแลต้นไม้ก็มีความสุขดีนะครับ มาไงในโลก <laughs> ได้อยู่กับต้นไม้สดชื่นเมื่อคืนบ้านใครฝนตกไหมครับ ที่ชัยนาทตกอยู่ ชุ่มฉ่ำเลย ตั้งให้ตรง แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยครับ ตั้งตรงไหมเนี่ยผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องกันด้วย ช่องเรามีแต่ความรู้ดีๆทั้งนั้น แนะนำเลยครับกวักมรกต เรียบร้อยแล้ว สำหรับการ เปลี่ยน กระถางและแนะนำเจ้ากวักมรกตต้นนี้ครับ สวยงาม ฝากไว้หนึ่งตัวครับ กวักมรกต ชื่อมงคล มีประโยชน์ ให้โชคให้ลาภครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่คู่กับเราไปนานๆครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ